วันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะฮะUTAC Thai เนี่ยให้การสนับสนุนสจลโดยเฉพาะคณะวิศวะมาโดยตลอด เป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่ดำเนินการมาตลอดนะฮะแล้วก็มาถึงวันนี้มันน่าจะเป็นก้าวที่สำคัญก็คือความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีขั้นสูง ในเรื่องของห้องแลบแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้สถาบันนะฮะเราสามารถที่จะให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยเขาได้มาเรียนนะฮะในเครื่องไม้เครื่องมือที่ทางภาคอุตสาหกรรมได้ใช้ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนในเรื่องของสมาร์ทอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย
บริษัท UTAC เป็นบริษัทที่ผลิตอุตสาหกรรมเรียกว่า Semiconductor Assembly and Test นะครับ ซึ่ง Product ของเราที่ผลิตก็จะอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าแทบทุกอย่างในโลกนี้ก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Server EV Car หรือว่ารถยนต์ปกติทุกอุตสาหกรรมนะครับ อะไรก็ตามที่มีอิเล็กทรอนิกส์นี่บริษัท UTAC ก็สามารถที่จะผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนพวกนั้นมาได้นะครับ เราอยู่ใน business Semicon มาตั้งนานสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ human resources กำลังคนของเราสิ่งหนึ่งผมว่าที่เมืองไทยได้เปรียบที่อื่นว่าคนของเรามี commitment นะครับ นอกจาก work hard แล้วคือมี commitment และถ้าเกิดเราได้รับการสนับสนุนจากทางภาคการศึกษา เพื่อจะสร้างบุคลากรขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพ และมีความตั้งใจที่จะ develop products ต่างๆของเรา แล้วก็มองไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า ผมว่าเราจะไปอีกหนึ่ง step อีกหนึ่งขั้น
จากการหารือกับ UTAC นะครับในวันนี้นะครับทาง UTAC Thai เนี่ยก็จะพัฒนาบุคลากรของเรานะครับเพื่อให้เชื่อมโยงกับ UTAC ที่เราสามารถส่งวัสดุและก็อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ของเราเนี่ยไปได้ทั่วโลกนะครับซึ่งจะเป็นการพัฒนาเราเนี่ยให้เข้าสู่ global engineer แล้วก็ world class research of innovation นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของสถาบันเรานะครับ ความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมอย่าง UTAC Thai นะครับกับเราเนี่ยนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สจลเนี่ยจะเป็นรากฐานสำคัญของการผลิตบุคลากรของประเทศและของโลกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญเพราะมันเป็นต้นน้ำของการผลิตอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับหวังว่าการร่วมมือครั้งนี้นะครับจะทำนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของทั้งสองฝั่งทั้ง industry แล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับ